สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง iPhone2hands Channel นะครับ วันนี้มีสินค้านำเสนอนะครับ เป็นเจ้าตัว AirPods นะครับ ตัว Gen 2 นะครับผม โอเคนะครับ ก่อนรับชมคลิปยังไงทุกคนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เราด้วยนะครับ โอเค มาดูตัวเครื่องกันดีกว่านะครับขออนุญาตปิดก่อนเนาะ ตัวเครื่องสวยๆเลยนะครับ นี่นะฮะ สภาพใหม่ๆเลยนะครับ นี่เนาะ ให้ดูกันทุกมุมนะครับ นี่นะครับ ดูข้างในกันนะครับ นี่นะครับประมาณนี้เลยนะครับ ค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะครับผม โอเค มาดูตัวหูฟังกันดีกว่านะครับ นี่นะฮะ ครับ สวยๆเลยนะครับ โอเคเนาะ เจ้า AirPods Gen 2 ตัวนี้นะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับ พร้อมใช้งานสุดๆเลยนะครับ ซื้อไปก็เชื่อมต่อบลูทูธใช้งานได้เลยนะครับ อุปกรณ์ที่มีมาให้นะครับ ก็จะมีเป็นตัวสายชาร์จของเขานะครับ ก็ประมาณนี้เนาะเรียกว่าครบกล่องนะครับ ก็คู่มือก็มีมาให้ด้วยนะครับผม โอเคนะครับ ตัวนี้ประกันเหลืออยู่นะครับ ถ้าได้สนใจนะครับ ก็ทักเฟซทักไลน์มาสอบถามได้เลยนะครับ รายละเอียดเกี่ยวกับสเปคเครื่องนะครับ แล้วก็ราคานะครับ จะแจ้งอีกทีที่หน้าเพจอย่างครบถ้วนเลยเนาะ AirPods Gen 2 นะครับ พร้อมใช้งานนะครับ ท่านใดหาอยู่ไม่ควรพลาดนะครับ ตัวนี้นะครับ ราคาไม่แพงแน่นอนนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็สั้นๆนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ ก็เอามาให้ดูนะครับว่า AirPods Gen 2 เนี่ยสภาพสวยแบบไหนนะครับ สภาพประมาณไหนนะครับ ก็คือสวยๆเลยเนาะ พร้อมใช้งานสุดๆไปเลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับผมลืมให้ดูกล่อง ให้ดูกล่องก็ได้ครับ นี่นะฮะ นี่นะครับ สเปคประมาณนี้เลยนะครับผม โอเคนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ก็อย่างที่แจ้งนะครับ ทักมาได้นะครับผม โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เท่านี้แล้วกันนะครับ ยังไงไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ